ที่สองหลักที่หก
ข้างล่างออกหนึ่งหกบนออกหกหนึ่งห้า
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
แมงกะ
เลขหน้า
ครั้งสุดท้าย
ออก
แมงกะโม
ทะเบียนบ่เหลือ
แล้วค่ะ
ก็เขาไปเมืองเขาก็เติมแวะที่เมือง
สี่สี่เก้า
โอ้ยมาจอครับเนาะอีเมลที่ซื้อได้ซื้อบ่
บ่
ดังโพด
เอาคนเสียก็ได้แล้วเนาะกดเนาะ
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาบัดนี้เอา
สามสองแปด
โอ้เล่าหลายกินมาหมด
สามสองแปดฟังอีกครั้งนะคะ
สามสองแปด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสองแปด
สามสองแปด
โอ้เรียกรถตู้ได้ซื้อ
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวจำนวนสองครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสี่พัน
มือต้องมาฉีดยาอยู่นี่ดิ
ฮะ
บาทค่ะ
มือมันฉีดยาอยู่นี่
เมียนมือฉีดยาอยู่พายุ
สามสองแปด
เมื่อคืนนี่ขี่รถไปดีๆโอ้ยหิวขี่เงาๆขี่มากัน
จะใช้
ไอ้ตู่แม่ว่ากูขี่รถไปเรื่อยๆมึงต้องขี่คิดอยากเดินทางมันขี่ได้แล้วสองเข็ม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เออ อันนี้เพื่อกันนัดวันที่สองวันที่หกวันที่ยี่สิบเจ็ด
นั่นแหละก็แปดเข็มพอดีไง
เออ อีกสามเที่ยนปะเพราะว่าเที่ยแรกไม่ได้นับเป็นอีกแปดเข็ม
เขาไม่ได้เขา
บาดทะยักอีกสามเข็มหกเหรียญเที่ยป่ะนี่
เขาฉีดรอบสะดือ
ไม่ฉีดครับฉีดในแขน
นึกว่านึกว่าฉีดรอบสะดือ
กินในแขนสองข้าง
โอ้แต่ว่าพยาบาลอยู่โรงพยาบาลพายุเลยทีเลยเลย
เอาแล
อ้ยู่ห้องฉุกเฉินกับห้องยาพี่เบา
วไป ไปต้องไป
หน้าป่วยอยู่
เดี๋ยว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 
เออลองป่วยดูเดี๋ยวพาไป
พอไปโหลดได้ยินบ่
เออพระพรต
ให้ก็ว่าหน้าป่วย
เป็นตาป่วยเป็นตาไข้อยู่ในโรงพยาบาลพายุ
ไปผู้เดียวโลดบ่ไปนำดอก
เมื่อนั้น เพื่อนถามหาบัตรหมอลำเนาะอยากได้บัตรฟรีแต่ก็เรียกว่าเออไปฮอดหน้าห้านเราคอยเอาให้ดอก
นี่
ที่ไงนะ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
บอกว่ามาถึงหน้าเวทีแล้วถามหาพี่บ่าวใต้เลยนะ
โอ้ยสบายเลยผมสบายมาได้เลยแต่ยุคที่สามมาเลย
เฮ้ย
ได
ยังยังโตไทย
เอา
ยังอะ
แม่ปีอันนั้นไปบีรถเก็บมันขาดนั่นนั่นข้างบ่
ยังก็
มันมาข้างบ่ก็ย่างพิมพ์
ว่าได้ ว่าได้ใช้ตัวเลข
เว้าเอาเลยเปิดไมค์เว้าเอาเลย
แค่สองหนึ่งถ่ายสามตัวสองหนึ่ง
ป้าด
ฮอดเถอะ
มากินข้าวกับพ่อนนท์พ่อเอกนะครับ
สองหนึ่งถ่ายสามตัว ถ่ายสาม
อืม
ไอ้ข้างหน้าที่สี่ก็สามสองแปดข้างล่างสองหนึ่งเดี๋ยวเหลืออีก
พิมพ์อย่างมันสา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพนามันออกยังไงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ออกแล้วตี
ออกแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขท้ายสามตัวไหม
โว้
สองหนึ่งอ๋อมันมาหลุดอีก
เฮ้ยไม่หน่อยคอยลืมซื้อซีสองซีสามนี
แต่แม่คือทั่วประเทศได้มือนี่เพราะว่า
่ อาจารย์คอยบอกอะ
เด็กหน่อยออกกันแปดซึ่งรถ
อย่าพากันห้องแฮงเลยเด้อจ้า
เขาเจ้าเลยสองทะเบียน
ทะเบียนยังวะเนี่ย
เก้าสามสี่สามทะเบียนรถ
เดี๋ยวก็รู้ เสียงร้องกรี๊ดหรือว่าเสียงร้อง
บ่
เอามาครับพี่น้องครับมานี่นะครับผมทุกอย่างนี้นะครับ วินาทีตึงเครียดเป็นอย่างสุดๆซึ้งเลยนะครับ นะพี่น้อง
หวดเบิดเตี๋ย
คลิปก็ว่าเปิดครับผม
ตรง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 
เก่งเอาเก่งเอาจนจิกเกือบจนเกือบ
ประดามาพี่
ๆแล้วแล้วรุ่นอยู่หุ่นแล้วก็ห้องอยู่หุ่นนะ
บอสันเบิ้งบอสันเบิ้ง
เดียวจังๆคนเดียวเนี่ยอี๊ดเลยนะกูเลยเหยียบไปเรียม
หกเก้าศูนย์เอา
มาแล้วกันครับ
มา
บอกอะไรยายนะแม่
อะไรนะลูก
บอกอะไรยาย
กิ้วบอกอะไรยายหกอะไรนะเก้าแปดสองห้าเหรอ กิ้วบอกเลขอะไรยาย
เก้าแปดสองห้าก็ออกไอ้นี่ไปแล้วเมื่อกี้
บอกยายตอนบ่ายเลยจ้ะกิ้วบอกเลขอะไรยายนะ
หกเก้าศูนย์สามตัวไทยหกเก้าศูนย์ครับเดี๋ยวผมมีอยู่บ่แม่ว่าแม่หน่อยได้รุ่นแล้วสามตัวไทยหกเก้าศูนย์
ผู้สาวกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ แต่งตัวอยู่ห้อง
บ้านในเบื้องนี้ซองแดงยิงจำให้สิบสองเมื่อวานนี่คนละสิบสองกับพ่อโจ
เอาแม่หน่อยรุ่น
ยังมีเรื่องเอียงไง
มีการอันสลับพร้อมเด้เรียกให้พ่อสลับกันวางสลับไปสลับมา
เห็นอยู่นะหกเก้าศูนย์เก้าศูนย์ด้วยนะอะไรเก้าศูนย์
โอ้ย
อย่ากรีดเด้อ
เก้าศูนย์
ทิปอะไรดอก
ต้อมหัว
ห้องได้อยุ่ครับ
ขันถึงเรียกผู้ชายก็ต้องโอ้ยที่มันเป็น
โอเคพ่อ
ถ้ากดถึงเรียกเนี่ย
ฮะ
ถ้ากดถึงเรียก
โอ้ยห้องบ่ได้ตอนนี้
เจียกดไปอย่างว่าใจอะไรไม่ได้
ไอ้ไอ้เรามีกดคู่เอกก็ไอ้เป่าถึงเลขเล่าในสามคนมาห้องแตกหลังเวที
เออรุ่นเลขไทยสองตัว
เอ้ยเหรอ
คุณได้สิได้เฮ่คุณได้สิได้เฮ่ต้องมีผู้ใดเฮ่
เลขท้ายสองตัวอันนั้นเลขออกแบงลาว
เอาพ่อให้
เออนี่แหละมาแล้วมาแล้วของเราเดี๋ยวนี่
แปดบาทต้องทอนไหมครับไม่หน่อย
เอาเอา
ถอนต้องถอน
กี่บาทอะ
แปดบาท อันนี้แปด
ห้าพันแปดบาท
แต่ถ้าเป็นใบเขียวจะสามบาทแต่ที่เขาแจกเมื่อวาน
เอ้ย
มันเป็นใบเขียว
ไอ้โค้ด
อย่าอีนี่ล่ะรุ่นรุ่นโอ้ยรุ่นของรุ่นเริ่มจะ
แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดชื่อว่า
เลขลอตเตอรี่ของอีกแม่เขาซื้ออยู่แต่ว่าจะประมาณห้าสิบบาทนี่แหละ
โอ้ย
อีหลีเลขอันนั้นนะลอตเตอรี่นะจะไปเอามาเบิ่งอยู่นี่ละรถอะ
โอ้ย ฟังบ่ออกครับ
เน็ตของไอ้เสี่ยนนท์น่ะเร็ว
ห้าสิบบาทว่าซั่น
คือบอกว่าผม
แปดเจ็ด
คือบ่ว่าห้าร้อยอุ้ยอุ้ย
นิ่งมากเลยเจ๊
อุ้ย
เอามาดูก่อนเอามาดูก่อนอีกแล้ว
หุ่นแม่เราว่าแม่หน่อยมีอยู่นะว่าซั่น
มีแหละผมเห็นไม่หน่อยซื้ออยู่
อืม
รถก็แปดนั่นไง
ห้าเจ็ด
แปดเจ็ด
โอ้ย
เอ๊ะก็ของแม่แก้วตาด้วยนะ
แปดเจ๊
เฮ้ยแต่รถพ่อแบตตัวนั้น
มีบ่เจ
โอ้ยสี่กับแปดสี่กับแปดหนึ่งกันแล้วก็หกเจ็ด
โอ้มีหลักแปดหมดเลย
แม่นครับ แล้วก็หกเจ็ดกับห้าเจ็ด
โอ้ผู้ด่าคนถือกอะพี่อะว้ายพ่อแบบว่าแส
ป้าโทป้าโทจะไป
แล้วว่าปาก
สองสี่หกแปดป้าโทพูดถึงได้ที่ซื้อๆโอ้ย
แล้วว่าปากไหม โอ
ตายแล้วแย่เลยนะนี่
้
โอ้ย โอ้ยเนาะ
โอ้
ป้า
หนึ่งสองสามสี่
ว่าจิตจังไหนบ้างเลขรถทะเบียนเพิ่นแหม
สี่ใบมีอีกป่ะจ้ะ เอาห้า
ไปทะเบียนรถเพิ่น
มีอีกว่าพ่อปาด
ห้าใบห้าใบ โอ้ย
ผู้ผู้ถือเพิ่นว่าปาก
เนี่ยอุ้ยให้มาวัดนี่แม่นี่แม่
ว้า
เอ
ว
อแปดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ
โอ้
เพิ่งแกะอันเดียวนะคร
เออลูกแกเดียวเพราะว่าเป็นชุดเปิดให้ป่ะนี่
ับ เออ แปดเจ็ดนะครับ
อะไรด้วยอะไรด้วยอะไรด้วย
เออ
ในรถมีอีกบอมาเป็นลักซื้ออีก
บอกพี่เท่านี้ละ
อ้าโถโอ
แปดเจ็ดนะค้รับ เต็มเต็มๆนะครับซองแดงนะครับ
อ้าโถ
เออ
เอ อ
อ๋อเอาไปซื้อใต้ดินด้วย ได้ใต้ดินอีก
เอาไปซื้อใต้ดินอีกห้าสิบบาทครับ
โอ้
ได้แล้วได้แล้วบัดนี้ได้แล้วบัดนี้
เงืดไหลห้าสิบบาท
เมียให้มือแล้วพอหาลอย
ไอ้อีลีฟครับ
อัน ให้เท่าใดก็บ่เหลือจ้ะ
แปดเจ็ดนะครับ
อะพี่น้องครับ
ขั้นเจ็ดแปดก็ถือดิ เอาบอลให้ในรางวัลที่หนึ่งเอาพี่น้องครับจะไหนไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งก่อนสะดวกเออ
มาเนี่ยมาเนี่ยแล้วแล้วอีกก่อนเผื่อรางวัลใหญ่
คันออกหก
เอาจากนาทีเราหยุดไปก่อน
คันคันคันออกหกเจ็ดคนนี้สิบไปเลยเด้อ
แปดนาที
หยุดไป
เลขไปเป็นรถ
ปาดเราแปดเจ็ดคันออกเจ็ดแปดก็ถือได้เนาะ
แม่นครับซื้อตัวเดียวครับ
หนึ่ง
ซื้อทะเบียนรถ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าใบ
ยานฝนตกให้กว่าไอ้ผ้า
โอ้หาใบ เอาเปลี่ยนกันบอก
ฝนตกที่มัน
ตัวนี้มันบ่ใหญ่เดี๋ยวมันโอนเงินให้เราเลย
ที่เงินเขาเลย
เจ้าอีไปเอาของเราออกมาเองเดี๋ยวมันอยู่ในโทรศัพท์เราเหรอเว้ยเดี๋ยว แม่หน่อยกำลังไปหาอยู่
แปดเจ็ดดูดิ
แม่หน่อยกำลังไปค้นหาของเราอยู่ <laughs> แม่หน่อยเรากำลังไปเบิ่งอยู่พุ่นแม่มีไหมคะแม่
เพราะว่าแกะใบนี้มานะแกะใบนี้ใบเดียว
พอเลยสิครับ
แล้วก็แกะชูพี่น้องมึงแกะใบก่อนนะนี่
แม่แม่กะโมกะหาย แม่กะโมกะเราไปเบิ่งของเราอยู่
ใบอื่นมาได้แกะ
แม่กะโมซื้อประมาณยี่สิบใบอ่ะ ของแกซื้อเยอะ
แกะใบเดียวแล้วเราเห็นคลิปนะดีแท้เนาะนั่งดีแท้เนาะ เพิ่นนับให้พอโจกับคนนั้นคนละสิบใบเพิ่นถือมาเพิ่นเฮ็ดจังซี่นี่นี่
เพิ่นสลับกันเฮ็ดดีดี
นี่จังซี่นะเพิ่นเฮ็ดจังซี่นะเอาอันนี้พอโจอยู่คนนั้นน่ะ
แจก เฮ็ดดีดี
คันแปดเจ็ดติดกันก็แสดงว่าอยู่นำพอโจใบหนึงคันไปเรียก
แล้ววันนี้อันของเมนุษย์น่ะ ใบที่แกะใบแรกน่ะ เป็นหกหนึ่งห้าเลยไหม
อ่าตรงกันก็เลขพอภูมิเลย
ตรงกันกับเลขทูบไหม
เอาหกหนึ่งหาเด้อทั้งเทิง
ว้าวโอ้ป้ามีอีหลี
ปา ดมามามาหน้าปกหน้าปกหน้าปกเนี่ยมา
เออเราโพสต์
พ่อพ่อพ่อ
พ่อพ่อมา
มาเอาเอาเอาไปถ่ายรูป
มามามา
โอ้
เออเป็นไรก็พบ
มายืนเทียบหน้าปกกันวันเนี่ย
ของพ่อมีแค่ใบเดียวกิ้ว
เอ้ ย
เอาถ้ามันมีส่วนอยู่หันเลยครับ
จกให้ใบเดียวเอาดอกค่อยนี่ก็มีแห้งแล้วค่อยมาเจ้ามายืนนี่หน้าปกนี่มา
โอ
อื้ ม
เฮ้
เออโอ้ยพี่น้อง
อ่า
แก้วคนคนไม่ถูกก็ดีใจหน่อยเออ
บาด
อันแม่อันยกกระสอบเขากับแก้วเขาก็ต้องหาเด้อ
ผู้สาวมาแล้วพุ่นอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพิ่นถึงเลขกันเต็มเลยลูก
อ่ามาแล้วผมมาแล้วครับผม
โอ้คนสวย
ออกไปเนี่ย
เอาพี่น้องครับพบพอคลิปหน้าครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังใหญ่แล้ว
เอาให้มันออกเลขรางวัลที่หนึ่งก่อน
เอาคลิปไปน้องมาแล้วรุ่นเรียกน้ำกัน ตัดจบเลยเหมือนกันเนี่ย
ห้าหกหนึ่งห้าอีพุทธ
ทราบพร้อมกันค่ะ
มาทีหนึ่งหกหนึ่งห้า
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
โอ้ย โอ้ยจากความนั้นดังเด้ป่ะ
แล้วต้องเสียนนท์กับสีหูก่อนเพราะว่าเน็ตมันเร็วต้องรุ่นน้ำเสียนนท์เน็ตเน็ตเน็ตมันเร็ว
แปดเก้าแปดครับ แปดเก้าแปด
อย่าว่า
สามสี่ห้าแปดเก้าแปด
ยังไม่ทันได้ลุ้นเลย
ว้าไอคิวบอกยายแปด
ได้อยุอาซิ
อะไรนะแปดเก้าสองห้าเหรอ
แปดเก้าแปด
ว้าไอคิวบอกพูดถูกจริง ๆ ด้วย
มาซื้อว่ามันซื้อว่ามัน
ว้า
ซื้อกันแล้วเดี๋ยวบนข้างหลังเขาก็ได้เริ่มอยู่
ยาย
ซื้อหาสิบบาท
ยายจะซื้อไหมเนี่ยว้าไอคิวบอกยายตอนบ่ายนั่นแหม
สามสี่ห้าแปดเก้าแปด อืม
แปดเก้าเจ็ดสามสี่
สรุปว่าถือว่าห้องให้หยัง
และ
จำไม่ได้มันอยู่ในโทรศัพท์
โอ
ซื้ออีกอ้ย่างเนี่ยเอาโอเคครับพี่น้องอย่าลืมขอบคุณปิดนะครับ
ผลประกอบการเป็นไง อะไรนะ
วันที่
แม่มีไหมคะ
สอง
ประกอบการเราคุยกัน
โอ้ว่าเดี๋ยวเอาไว้ลุ้น
วันที่สองนะครับ งานบ้านลูกสาวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพื่อนแพงแฟนเพจ หรือพี่น้องที่มาชมหนังงานบัตรหนึ่งร้อยี่สิบาทที่ซื้อไว้แล้วก็ถือมารับชมได้เลยนะครับ บัตรแข็งลุ้นรางวัล
อ่ะ เอาก็ยังกูเองกูยังอยู่ไหนที่บอกว่าเนี่ย
นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ